อ่า
อ่าด้านข้างหน่อย
ง่ายไหม
ด้านข้าง
ง่ายมากนะคะ
ไปด้านหน้า
เล่นเอาเหงื่อเฉยๆลมก็แรงดี ผมเผ้าดิเสียทรงหมดแล้ว
อ่า
โอเคอ่ะเตรียมตัวเปลี่ยนท่านะคะ
ขาขยับไปก่อน
ขาขยับไปต่อไปนะคะ นี่นะคะแขนเราขยับขาเราก็ขยับนะคะแบบนี้เลย อ้าวโค้ชทรายมา
อ่าเร่งกันหน่อยเร่งสู้ เออ
สู้อะไร
นมสู้ นมสู้ฟ้าเท้าสู้ดินเออ
เออ
ด้านข้างนิดหนึ่ง
ค่ะ เชื่อไหมว่าขยับอย่างเงี้ยเหนื่อยนะ